วันนี้พวกเราจะมาเล่านิทานหน้าชั้นเรียนให้กับทุกคนฟังดีกว่านะ
ผมอยากฟังเรื่องตะเกียงวิเศษครับ
ตะเกียงวิเศษหมายความว่าไงอ่ะ
อลาดินไงพี่ฝน
ตะเกียงวิเศษอ๋อรู้แล้วเรื่องอาลาดินที่มียักษ์ออกมาจากในตะเกียงหรือเปล่า
ใช่แล้วแต่ว่ายักษ์ชื่อจินนี่ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
งั้นเพื่อให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น
ว่าไงเหรอ
เราไปเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นตัวละครในนั้นเลยละกัน
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนจองคนนี้เลย
พี่เอกรู้แล้วว่าพี่ฝนจะต้องเป็นจินนี่แน่นอนเลย
ฮะจินนี่งั้นเหรอ
ใช่จินนี่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่จินนี่สักหน่อย
อ่าแล้วนี่เป็นใครอ่ะ
ให้ทายใหม่
บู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 
บอกว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
เจ้าโบบอกว่าถ้าไม่เป็นจินนี่ก็คงเป็นอลาดินน่ะ
เป็นอลาดินที่ไหน
อ้าว ก็ไม่ได้เป็นทั้งจินนี่และเป็นอลาดินแล้วพี่ฝนจะเป็นใครกันนะ
อ๋อก็ต้องให้ทายใหม่ดีกว่า
บู
บอกว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าไม่รู้แล้วอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะก็จะต้องมีพระเอกแล้วก็นางเอกแล้วก็มีจินนี่ไง
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วฉันรู้แล้ว
ปุ๊กปิ๊กนายทายถูกแล้วใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วแต่เพื่อนๆจะทายถูกหรือเปล่านะ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวให้เพื่อนเป็นคนทายดีกว่าว่าตอนนี้พี่ฝนเป็นใคร
แล้วของพี่เอกแต่งตัวได้ยังอ่ะ
ยังพี่ฝนยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยเหรอ
โอ้โหของพี่ฝนนี่จัดเต็มมาตลอด
<laughs> น่ารักดีใช่หรือเปล่า
บูบูบ
อยากูจะบอกว่าอันนี้เหมือนมากเลยนะขอบอก
อืมพี่เอกก็ว่าเหมือนอยู่นะ
เหมือนมากๆเลยนะ
เพื่อนๆทายถูกกันหรือเปล่านะเนี่ย
รับรองว่าเพื่อนๆจะต้องทายถูกแน่นอน
ส่วนพี่เอกก็ต้องเป็นคนนี้
คนนี้คือ
คนนี้คือคนที่ดูดีที่สุดในนั้น
ใช่คือจินนี่
ไม่ใช่
ฮะจะต้องเป็นคนนั้นแน่นอนเลยนะคนที่บอกว่าโอเพนเปิดประตู
ถูกต้องเลยเดี๋ยวพี่เอกไม่มีพรมวิเศษเดี๋ยวเอาเสื่อที่บ้านปูก่อนได้ไหม
หาใช้เสือก่อนงั้นเหรอ
ก็ของเราไม่มีพรมนี่นะ
อ่ะเดี๋ยวลองหาดูก่อนต้องมีแน่นอนเลยในนี้นะ
เดี๋ยวหาทรงผมก่อนนะทรงผมเขาเป็นแบบไหนกันนะ
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เรากำลังแต่งตัวแล้วพวกเราจะต้องออกไปตามหาตามหาตะเกียงหรือเปล่า
เราต้องออกไปตามหาตะเกียงด้วยงั้นเหรอ
อืมเพราะว่าตอนที่เราแต่งตัวเนี่ยไม่มีตะเกียงนี่นะ
ใช่แล้วในนี้ไม่มีอุปกรณ์ประเภทนั้นอยู่นี่นะ
เพราะฉะนั้นรีบแต่งตัวเร็วเข้า
<laughs> เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวชุดของเอกยังไม่เต็มเลย
ตอนนี้พี่เอกกำลังแต่งตัวเป็นใคร
พี่ก็แต่งตัวเป็นคนที่ขี่พรมวิเศษ
อาลาดิน
ถูกต้องพี่เอกจะเป็นอาราดิน
แล้วทำไมไม่มีใครทายพี่ฝนถูกเลยว่าพี่ฝนเป็นใคร
อ้าวก็พี่ฝนให้เพื่อนๆทายนี่นะ
<laughs> งั้นเอาอย่างนี้พี่เอกรีบแต่งตัวเร็วเข้า
อาลาดินใส่รองเท้าแตะแบบนี้ใช่เปล่า
ใช่แล้วใช่แล้วมาพวกเราตอนนี้เรากำลังเล่านิทานเรื่อง
หนูน้อยหมวกแดง
หนูน้อยหมวกแดงที่ไหนปุ๊กปิ๊ก
บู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 
บอกว่าไงอ่ะ
เจ้าโบบอกว่าใช่ที่ไหนเรานี่คืออาลาดินกับตะเกียงวิเศษไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วใช่แล้วอาลาดินกับตะเกียงวิเศษตอนนี้อาลาดินเขากำลังออกตามหาของกินอยู่
ฮะออกตามหาของกินจริงเหรอพี่ฝน
ใช่ไงเพราะตอนแรกอาลาดินเขาจะต้องออกตามหาของกินเพราะว่าเขาหิวมากเลย
เสร็จแล้วเขาก็จะไปเจอเขาเรียกว่าอะไรนะขุมสมบัติใช่เปล่า
ใช่เจอถ้ำ
เจอถ้ำขุมสมบัติแล้วก็จะเจอตะเกียงวิเศษ
ถูกต้องเลยแต่ตอนนี้เรากำลังตามหาตะเกียงวิเศษมีไหมเหรอในนี่นะ
บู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 
โบว่าไงงั้นเหรอ
โบบอกว่าเจออันนี้แทนได้ไหม
ฮะอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนนี่อันนี้คือถ้วยรางวัลวิเศษ
อันนี้มันจอกศักดิ์สิทธิ์นี่คนละเรื่องกันเลย
<laughs> งั้นใช้อันนี้ไปก่อนก็แล้วกัน
โอ้โหดูสิโบฉันเจอตะเกียงวิเศษดีใจจังเลย
โอ้ตะเกียงวิเศษอันนี้จะต้องถามเขาว่าใครงามเลิศในปัตตภี
เออพี่เอกว่าไม่ใช่นะพี่ฝนเดี๋ยวก่อน
นะคนละเรื่องงั้นเหรอ
เขาบอกว่านี่ไงเขาเขียนคำอธิบายไว้ว่าให้ขัดสามที
เออเดี๋ยวก่อนมีจินนี่ออกมา
ฉันคือยักษ์จินนี่เธอจะขอพรได้สามข้อนะจ๊ะ
ขอพรให้สามข้องั้นข้อแรกขอเพิ่มอีกร้อยข้อ
โอ้โหยักษ์จินนี่โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้หน้าตาคุ้นๆเหมือนเวนเดย์แหละ
ก็ฉันน่ะสิอยู่ดีๆเมื่อกี้ปุ๊กปิ๊กก็โทรไปบอกว่าให้ฉันมาเป็นยักษ์จินนี่
<laughs> งั้นเอาอย่างนี้เรามาช่วยกันแสดงละครนิทานกันดีกว่า
ส่วนขอพรน่ะขอเพิ่มอีกร้อยข้อไม่ได้นะเพราะมันจำกัดแค่สามข้อ
จริงเหรอ
จริงสิจ๊ะ
งั้นข้อแรกพี่เอกจะขอว่าอะไรนะ
พี่เอกจะขออะไรดีนะ เอาเป็นว่า งั้นขอให้แม่ของพี่เอกหายป่วยดีกว่า
โอ้ดีจังเลยพี่เอกนี่เป็นคนดีอาลาดินเป็นคนดี
อืมใช่แล้วอาลาดินเป็นคนดี เดี๋ยวฉันจะจัดการให้นะจ๊ะโอมมาลุกกุ๊กกุ๋ยมาลุกกุ๊กกิ๊กคุณแม่จงหายป่วยเดี๋ยวนี้
อืมอืมเออนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
โหคุณแม่หายป่วยแล้วเหรอครับ
อาลาดินลูกรักของแม่
อืมคุณแม่ครับผมดีใจจังเลยที่คุณแม่หายป่วย
ในที่สุดแม่ก็หายจากอาการเจ็บป่วยแล้วขอบใจลูกมากนะจ๊ะ
ชโยชโยต่อไปจะขออะไรดีนะโบนะ
พรข้อต่อไป
พรข้อต่อไปยังนึกไม่ออกเลยเอ๊ะนั่นใครอ่ะ
ปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
จอร์จวันนี้ฉันอยากจะออกไปเที่ยวข้างนอกจังล่ะ
ว่า เดี๋ยวก่อนนะอยู่บนหอคอยสูงนี่ใช่จริงเหรอ
ไม่ใช่ไงแต่ว่ามีแค่หอคอยเดียวใช้ไปก่อน
<laughs> ใช้ใช้ไปก่อนเนี่ยนะ
อ่ะเอาล่ะตอนนี้ฉันคือเจ้าหญิงจัสมินแห่งเมือง
เมืองอะไรอ่ะ
เมืองอะไรฉันจำไม่ได้แล้ว
โอ้โหดูสิเจ้าหญิงสวยมากเลยนะโบ้นะ
วันนี้ฉันจะออกไปเที่ยวข้างนอกแต่แบบว่าท่านพ่อห้ามฉันไปไหน
เจ้าหญิงครับเจ้าหญิงชื่ออะไรเหรอครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนั่นใคร
เออผมชื่อว่าอลาดินครับ
อาลาดินนายเป็นใครงั้นเหรอ
ผมก็คืออลาดินนะครับผมไม่ได้เป็นใครครับ
อาลาดินเดี๋ยวก่อนนะในเรื่องเขาจะต้องพาเจ้าหญิงจัสมินออกไปเที่ยวใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วล่ะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวนะครับ
โอ้จริงเหรอ
นี่ไงครับเขาเขียนเอาไว้ว่าให้พาเจ้าหญิงไปเที่ยวอะครับ
งั้นเอาอย่างนี้วันนี้พี่ฝนไม่ใช่เจ้าหญิงจัสมินอยากจะไปเที่ยวดูปะการังดำน้ำแล้วก็ไปเที่ยวที่นู่นด้วยต่างประเทศ
ได้เลยครับทำไมไปไกลจัง
อ้าวมีพรมวิเศษไม่ใช่เหรอคะ
เออพรมวิเศษงั้นเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
พรมวิเศษของผมตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยครับ
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันลงไปเอง
อ้าวอ้าว
ลงมาได้แล้วไปเที่ยวกัน
ฉันก็บอกแล้วว่าหอคอยมันเตี้ยนิดเดียว
มาตอนนี้ เจ้าหญิงจัสมินฝนลงมาจากหอคอยแล้วเราไปเที่ยวกันดีกว่า
นี่เลยครับผมชอบมาที่นี่ครับผมชอบมาตกปลาที่เนี่ยครับ
โอ้ยอยากจะบอกว่าที่นี่มีธรรมชาติแสนสดใสน่ารักจังเลย
ใช่แล้วแถมตกปลาได้ง่ายมากเลยนะครับนี่ปลาครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นเราก็นำปลามากินกันดีกว่านะคะ
เดี๋ยวผมไปเผาให้กินนะครับปลาเผาอร่อยนะครับ
อ๋อดีจังเลยนะถ้าอย่างนั้นวันนี้พวกเราก็จะได้กินอาหารเที่ยงที่นี่กันแล้วล่ะ
ได้เลยนะครับปลาเผามีโอเมก้าสามด้วยนะครับ
ปุ๊กปิ๊กจอร์จวันนี้ฉันมีความสุขจังเลยดูสิธรรมชาติแล้วก็มีคุณผึ้งมีผีเสื้อนั่นนั่นนั่นน้องอะไรอ่ะ
นกอินทรีหรือเปล่าครับ
อย่าแล้วตอนนี้ฉันได้เวลากลับมาที่พระราชวังนั่นคุณพ่อคะ
อ๋อคุณพ่องั้นเหรอครับ
ทำยังไงดีคุณพ่อจะต้องโกรธแน่นอนแหละ
เข้าไปหวัดดีคุณพ่อดีไหมครับ
คุณพ่อคะคือว่าหนูแค่ออกไปเที่ยวแป๊บเดียวเองค่ะ
ใช่แล้วครับผมออกไปนิดเดียวครับ
อย่าแล้วคุณพ่อโกรธ
นี่พวกเธอเนี่ยออกไปได้ยังไงอะเธอเป็นเจ้าหญิงเธอออกไปนอกวังไม่ได้
คุณพ่อคะแต่แบบว่าหนูก็อยากจะออกไปเที่ยวข้างนอกเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะคะ
แล้วเจ้าหมอนั่นเป็นใครออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ โบ ฉันถูกไล่ออกมาจากวังอะบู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 ฮะ เออแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าเราเป็นเจ้าชายแล้วก็พระราชาต้องไม่ว่าอะไรแน่นอนจินนี่ออกมา หาว่าไงแล้วทำไมเรียกฉันออกมาตรงนี้ <laughs> คือว่าฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องเธอหน่อยนะบูบูบู มีอะไรเหรอจ๊ะ คือฉันน่ะ อยากจะเป็นเจ้าชายบ้างอ่ะ อ๋อง่ายนิดเดียวเดี๋ยวฉันเสกให้แป๊บเดียวเธอก็เป็นเจ้าชายแล้วล่ะนะ เสกยังไงให้ฉันกลายเป็นเจ้าชายได้ล่ะเนี่ย
เดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเอง
ดีมากเลย
<laughs> ดูท่าทางน่าจะเหนื่อย
เอาแล้วนะรอสักครู่โอมาลุกกุ๊กกิ๊กมาลุกกุ๊กกุ๋ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องอันนี้บิบบิดีบับบิดีบู
นั่นมันคนละบทกันนั่นของคนละเรื่องนะ
เอาเหรอ
เอาละเรียบร้อยตอนนี้เธอมีมงกุฎแล้วเธอเป็นเจ้าชายฉันไปได้แล้วใช่ปะ เอองั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ พรสองข้อขอไปแล้ว
เอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนนั่น นั่นอาลาดินนี่นา
ใช่แล้วล่ะครับผมคือเจ้าชายอลาดิน
ฮะนายเป็นเจ้าชายทำไมนายไม่บอกฉันตั้งแต่แรก
โอ้เป็นเจ้าชายอย่างนั้นเหรอครับเนี่ยอืมขอโทษด้วยนะที่เสียมารยาท
แต่ความจริงแล้วอาลาดินจะต้องช่วยชีวิตเจ้าหญิงจัสมินแล้วก็ แล้วก็กลายมาเป็นเจ้าชาย
ไม่เป็นไรครับเนื่องจากเวลามีน้อยผมก็เลยขอเป็นเจ้าชายไปก่อนเลย
งั้นเดี๋ยวหลังจากเป็นเจ้าชายแล้วก็จะต้องช่วยชีวิตเจ้าหญิงจัสมินแล้วก็ท่านพ่อด้วยนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะปกป้องเมืองนี้เองผมยังเหลือพรอยู่อีกต้องหนึ่งข้อเลยนะครับ
อ๋อดีจังเลยในที่สุดเราก็แสดงนิทานเรื่องเจ้าหญิงจัสมินอาลาดินแล้วก็ตะเกียงวิเศษสำเร็จแล้ว
ว่าแต่ว่ายักษ์ในตะเกียงวิเศษยังเหลือพรอีกข้อหนึ่งแล้วพี่เอกจะทำยังไงต่อดีอ่ะ
ขอพรเลย
อ้าวแล้วถ้าขอพรแล้วใครจะปกป้องเมืองอะเนี่ย
ฮะก็นี่ไงขอพรขอให้จินนี่ออกมาจากตะเกียงแล้วก็ปกป้องเมืองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขสงบสุขมากๆเลย
โอ้โหคิดไปได้งั้นออกมาเดี๋ยวนี้เลยจินนี่ว่าไงจ๊ะ
คือว่าพวกเราอยากจะให้เธอออกมาอยู่เล่นเป็นเพื่อนกันแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะ
โอ้โหดีจังเลยนะงั้นพรข้อที่สามสำเร็จผลแล้วฉันไม่ต้องเข้าไปอยู่ในตะเกียงที่เป็นจอกศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว
<laughs> ดีใจด้วยนะ